สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Pat Rotfaithai SRT นะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่จุดตัดทางรถไฟนิคมมักกะสันนะครับ ตอนนี้ผมก็รอขบวนด่วนดำหกสามสามนะครับ ต้นทางแม่น้ำไปทางบึงพระนะครับ จะผ่านจุดตัดนิคมรถไฟมักกะสันนะครับ ตอนนี้เครื่องกันก็ ส่งเสียงแล้วนะครับ รถก็ยังวิ่งอยู่นะครับ เครื่องกันก็ลงแล้วนะครับ ที่ผมตัดไปเมื่อตอนเมื่อกี้คือ พอดีมันนานนะครับเครื่องกั้นกว่าจะลงนะ ผมก็อยู่ใต้ทางด่วนนะครับเนี่ย ขบวนที่มานี้ก็เป็นขบวนหกสามสามนะครับ แม่น้ำบึงพระนะครับ เป็นรถน้ำมันดิบนะครับ นี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟมักกะสันนะครับอันนี้ก็เป็นทางไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์นะครับ เสียงมาแล้วนะครับ นี่เสียงเป็นรถจากอัสตอมนะครับ เสียงหวีดนะครับ มาแล้วครับ รถด่วนดำนะครับ ด่วนดำนะครับดำทั้งขบวนแล้วครับผม หกสามสามคิดว่าน่าจะมีวิ่งทุกวันนะครับ ผมสอบถามจากบอลคนรักรถไฟมาแล้วครับ เขาบอกว่ามีวิ่งทุกวันนะครับ อยู่ท้ายนะครับบพหนะครับ แม่น้ำบึงพระนะครับผมหกสามสามผ่านไป แล้วนะครับ